อ๋อ 20,000กว่าเลยน่ะ
เห็นบ่
ที่ไทยอ่ะนี่เขาอยู่ในมุม
มันเจ้าบ่าวเจ้าสาว
สวัสดีครับพี่น้อง EP นี้เฮาก็สิมาเบิ่งอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของสิทธิโชคฟาร์มนะคะพี่น้องค่ะ อันนี้เจ้าของฟาร์มคือเก่าค่ะ คนเก่าคนเดิมค่ะน้องต้อมเนาะอันนี้คืออย่างคะน้องต้อมค่ะ
ครับ อันนี้ยาหวานอิสราเอลครับ เป็นอาหารลดต้นทุนทางฟาร์มเฮาครับ
หญ้าหวานอิสราเอลเนาะค่ะเนาะ
ครับ
อันนี้พื้นที่นี่เขาปลูกประมาณจากไรค่ะตรงนี้
ที่นี่ประมาณเกือบ3 ไร่ครับหญ้าหวานครับ
กับ อ๋อหญ้าหวานเนาะค่ะเนาะเป็นหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่
ครับ
เขา ขายแมันบ่ค่ะ
แมนครับขายพร้อมแล้ว
นี่ขายปลูกขายพร้อมนะคะให้
ให้ไก่เฮากินพร้อม
อ๋อค่ะเนาะอันนี้จักปีเหรอคะที่เขาใส่ประมาณจักเดือนครับประมา
แต่เริ่มแต่นี่ปลูกแต่เริ่มเลี้ยงไก่เลยครับ
ณ
3-4 ปี4 ปีกว่าครับที่เลี้ยงไก่นะครับว่าใส่ให้ไก่กินเป็นอาหารลดต้นทุนมันสิได้
อ๋อค่ะ ค่ะ นะคะบริเวณ
บ่
กว้างขวางครับพี่น้องค่ะ ค่ะ เขาขายจำหน่ายจังใดคะน้องต้อมค่ะ
อ๋อไอ้ทอนท่านนะครับเฮาขายทอนละบาทครับ
ค่ะ
ทอนละบาท
ท่อนละ 1 บาทนะคะอ๋อก็คือเขาสามารถเขาตัดให้เลยเรียบร้อยเนาะเราให้เป็นท่อนท่อนละ1
ครับ แมนครับ
บาทเนาะค่ะพี่น้องค่ะส่งทั่วไทยเนาะ
ครับ ครับ
ส่งทั่วไทยนะคะหญ้าหวานอิสราเอลคือเป็น อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์เป็นอาหารไก่บ้านที่เพิ่นปลูกไว้เพื่อลดต้นทุนการเลี้ยงไก่ของเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพื่อเขาจะบ่ได้
ครับ
เขาต้องมีส่วนผสมอย่างเพิ่มเข้าไปแม่นบ่คะน้องต้อม
แมนก็มีหญ้าหวาน
ค่ะ
มันหมักยีด
ค่ะ
ร่ำแล้วก็
ค่ะ
หัวหารครับ
ค่ะก็คือเป็นส่วนเป็นส่วนเป็นส่วนแต่ละส่วนเรามาผสมกันเนาะค่ะเนาะ
ผสม แมนครับ
ตามที่ได้เบิ่งในช่องเพิ่นเพิ่นก็มีช่อง YouTube คือกันเนาะค่ะเนาะสิทธิโชคฟาร์มเพิ่นก็ได้เฮ็ดให้เฮาเบิ่งอยู่เนาะค่ะเนาะว่าการ
ครับ
หมักเป็นอาหารต้นทุนนี่เพิ่นเฮ็ดแบบใดแบบใดแต่ละส่วนแต่ละส่วนนะครับพี่น้องค่ะก็เข้าไปเบิ่งในช่องเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะแต่ว่านี่ก็มาเยี่ยมชมฟาร์มเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะก็ได้พาพี่น้องมาเบิ่งอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของเพิ่นเนาะค่ะเนาะคือหญ้าหวานเพิ่นปลูกประมาณ3ไร่ค่ะพี่น้องค่ะพื้นที่ และทั้งเบิดนี่ประมาณ20ไร่แม่นบ่ค่ะ
แมนครับ20 ไร่
ค่ะเป็น 20ไร่แต่หญ้าหวานอยู่ตรงนี้ก็คือ เป็น บริเวณของเฉพาะหญ้าหวานคือ3ไร่นะคะเนาะอยู่ในป่าสวนยางด้วยมีฟาร์มไก่ด้วยนะคะเนาะก็คือเป็นครบวงจรเนาะค่ะเนาะ กะสิมีบ้านหมักยีพร้อมเนาะค่ะเนาะเดี๋ยว อีพี่หนาสิพาไปเบิ่งหมักยีบนะคะเนาะอันนี้พามาเบิ่งหญ้าหวานอิสราเอลก่อนนะคะเนาะก็คือท่อนละ1 บาทเนาะส่งทั่วไทย ก็ให้น้องต้อมนี่ฝากเบอร์โทร ฝากเพจ ว่าฟาร์มท่านนี้อยู่ตรงใดนะคะเนาะเพื่อผู้ใดสนใจจะได้ติดต่อมาทางฟาร์มเพิ่นทางน้องต้อมได้จังซี่นะคะน้องต้อมฝากได้ค่ะ
ครับผู้ใดสนใจนะครับ ฟาร์มเฮากะตั้งอยู่ที่บ้านโนนจำปาอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานี เบอร์โทรเฮาก็0926573521เพจเฮาก็สิทธิโชคฟาร์มหรือว่าติดตามทางช่อง YouTube ก็ได้ครับสิทธิโชคฟาร์มครับผม
ค่ะก็คือเพิ่นมีเพจสิทธิโชคฟาร์มแล้วก็ช่อง YouTube เพิ่นก็สิทธิโชคฟาร์มซื้อคือกันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจังใดก็สิปักหมุด
ครับ
เบอร์โทรเพิ่นไว้ใต้คลิปอีกรอบแล้วค่ะเนาะครับผู้ใดสนใจผลิตภัณฑ์หรือว่าสนใจไก่บ้าน สนใจมันหมักยีดสนใจไก่อ่อนไก่ ขุนไก่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพิ่น รับซื้อพร้อมเพิ่นขายพร้อมนะครับพี่น้องค่ะฟาร์มเพิ่นนี่จะเป็นครบวงจรนะครับพี่น้องค่ะเนาะ คลิปนี้ก็สิไว้ซ้ำนี้กันก่อนค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะว่าเฮาสิพาไปเบิ่งหยัง ยังมีอีกหลายผลิตภัณฑ์อยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ทางฟาร์มเพิ่นเนาะฟาร์มเพิ่นกว้างขวางไงสะอาดสะอ้านดีนะคะเดี๋ยวคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนจากกันไปก่อนกับน้องต้อมนะคะเนาะ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ